นานมาแล้ว พระเจ้าทรงสร้างโลก และผู้ชายคนหนึ่ง เขาชื่อว่าอาดัม อาดัมเหงาอยู่คนเดียว เฮ้ย เหงาจังอะ พระเจ้าเห็นว่าเขาควรจะมีคู่ จึงสร้างเพื่อนใหม่ เป็นผู้หญิงสาวน่ารัก เธอมีชื่อว่าเอวา ทั้งคู่ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขในสวนเอเดน จนกระทั่งวันหนึ่ง
คุณมีข้อความใหม่
คำร้องขอเป็นเพื่อนจากสเนกเกอร์
เอวาได้เปิดรับเพื่อนใหม่
เพื่อนใหม่ส่งบางสิ่งมาให้เอวา
ลองชิมผลไม้นี้ดูสิ รับรองจะติดใจ
มันคืออะไรอะ
ผลไม้แสนอร่อย ที่สวนเอเดนไงล่ะ
จะดีเหรอ มันคือการขโมยนะ
ตื่นเต้นดี อร่อย แถมกินแล้วฉลาดขึ้นด้วยนะ
ก็น่าสน
มันดูเหมือนไม่ถูกต้อง แต่เอวา ก็แชร์ต่อไปให้กับอาดัม ผลไม้ที่พระเจ้าห้ามแตะต้อง ถูกส่งต่อไป
คุณมีข้อความใหม่
อดัมชอบใจในสิ่งนี้
อร่อยจังเลย ห้ามกิน
สเนกเกอร์ถูกใจในสิ่งนี้
เมื่อมนุษย์ทำบาปด้วยการไม่เชื่อฟังพระเจ้า บางอย่างในชีวิตของเราก็ขาดหายไป
อืมอร่อยจัง
เมื่อมนุษย์ถูกแยกห่างออกจากพระเจ้า เราก็ไม่สมบูรณ์
เพราะความบาปขวางกั้นมนุษย์ไม่ให้ไปถึงพระเจ้า ข่าวร้าย และความวุ่นวายถูกแชร์ไปทั่วโลกอย่างรวดเร็ว
ผลไม้ต้องห้ามถูกละเมิด อาดัมโดนรวบ ซัดทอดอีฟ หลักฐานมัดดิ้นไม่หลุด
คัดค้านความสงบสุขทุกรูปแบบ
ลูกของอาดัมกับเอวาฆ่ากันตาย คดีฆาตกรรมรายแรกของโลก น้ำท่วมโลกครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์
ตายเกลี้ยง มีเพียงบนเรือโนอาห์เท่านั้นที่รอด
บาเบล ตึกสูงเหยียดเมฆถล่ม ทั่วโลกปั่นป่วน เหตุคุยกันไม่รู้เรื่อง
ข่าวร้ายแพร่กระจายไปทั่วโลก ยาวนานหลายพันปี
ทำไงล่ะทีนี้
ช้าก่อน ชาวโลกทั้งหลาย เรามีข่าวดีมาบอก
และในคืนนั้น ข่าวดีที่สุดของทุกคนก็มาถึง เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก จึงลงมาบังเกิด เพื่อที่จะนำสันติสุขและความรอดมาอย่างโลกนี้
พระผู้ช่วยให้รอดบังเกิดแล้ว
ดีใจที่สุดได้อยู่ใกล้พระองค์
เพราะรักพวกเราพระองค์จึงมา
สรรเสริญพระเจ้า
สุขสันต์วันเกิดพระเยซูที่รัก
พระเจ้าทรงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ในรางหญ้าเล็กๆ เพื่อทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ นั่นคือการให้ชีวิตและสันติสุข เป็นของขวัญสำหรับทุกคนที่วางใจในพระเจ้า
พระเยซูอยากเป็นเพื่อนกับคุณ
ไม่ว่าเราเป็นคนชาติไหน หรือเคยเป็นใครมาก่อนก็ตาม
พระเยซูมาเพื่อช่วยเรา
คริสต์มาสจึงเป็นวันที่สะท้อนถึงความรักของพระเจ้า ที่ลงมาเติมเต็มให้เรามีชีวิตและสมบูรณ์ด้วยการกลับมาใกล้พระเจ้าอีกครั้ง ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะ พระเจ้าทรงรักเราดั่งแก้วตาดวงใจของพระองค์
คุณแน่ใจหรือไม่ที่จะยกเลิกการเป็นเพื่อนกับสเนเกอร์
ขอให้มีความรัก ขอให้มีความหวัง
เพราะความรักของพระเจ้า พระองค์จึงลงมาบังเกิดเพื่อให้สันติสุข และชีวิตใหม่กับเรา เรื่องราวดีๆ จึงถูกแชร์ส่งต่อไป เป็นของขวัญสำหรับทุกคนที่เชื่อและวางใจในพระองค์ สุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับ